สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ช่อง Pigeon Mix นะครับ โดยวันนี้นะครับเราอยู่กันในคลิปทำความรู้จัก ห้า การรบที่โหดที่สุดนะครับผม แบบการรบที่มีความแบบดุเดือดเลือดพล่านกันนะครับ โดยวันนี้นะครับผมได้จัดมา ห้า การรบนะครับผม โดยข้อมูลอ้างอิงมาจากช่วงของสงครามโคลนนะครับ และช่วงไตรภาค หนึ่ง สอง สาม นะครับ โดยข้อมูลในคลิปนี้จะมาจากความเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดนะครับ ก็อย่ารอช้านะครับ เดี๋ยวคลิปนานเกิน ก็มาที่อันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้านั้นก็คือการรบที่แมนดาลอร์หรือการปิดล้อมแมนดาลอร์นะครับผม โดยยุทธการนี้นะครับเป็นยุทธการที่เจไดอาโซกาทาโนและกัปตันเล็กนะครับได้นำกองพันที่ สามสามสอง คอมพานีเพื่อทำการบุกล้อมเมืองแมนดาลอร์เพื่อทำการจับกุมซิธลอร์ดนามว่าดาร์คมอลผู้ซึ่งควบคุมแมนดาลอร์โดยมอบอำนาจผ่านผู้นำหุ่นเชิดอัลเมกซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของแมนดาลอร์ มอลนั้นมองเห็นนิมิตเกี่ยวกับการล่มสลายของสาธารณรัฐและการพังงาดขึ้นของจักรวรรดิกาแล็กติกโดยดาร์คซีเดียสอาจารย์เก่าของมอลนั่นเอง มอลนั้นจึงวางแผนจัดฉากการต่อสู้นี้ขึ้นมาเพื่อล่อโอบิวันและอนาคินโดยปรารถนาที่จะแก้แค้นโอบิวันเคโนบีและฆ่าอนาคินเพื่อที่จะไม่ให้อนาคินนั้นกลายไปเป็นเด็กฝึกหัดซิธคนใหม่ของดาร์คซีเดียสแต่ปัญหาก็บังเกิดอนาคินกับโอบิวันนั้นดันไม่ได้มารบด้วยแต่ดันเป็นอาโซกาที่มารบแทนแต่สุดท้ายมอลก็ได้พ่ายแพ้นะครับผมถือว่าช่วงตอนยุทธการที่แมนดาลอร์นะครับถือเป็นตอนที่สนุกมากครับในตอนนั้นในช่วงซีซั่น หกถึงเจ็ด นะครับงานภาพและกราฟิกเนี่ยจะสวยกว่าซีซั่นอื่นๆครับผมถ้าใครอยากดูนะครับเดี๋ยวผมจะแปะชื่อตอนและซีซั่นให้นะครับว่าอยู่ตอนที่เท่าไหร่ ต่อมาก็มาอันดับที่สี่นะครับผมผมขอยกให้ Battle of Geonosis นะครับผมโดยยุทธการที่ Geonosis นะครับถือเป็นการรบครั้งแรกของขบวนการแบ่งแยกและกองทัพโคลนของสาธารณรัฐซึ่งการรบบน Geonosis นะครับผมถือเป็นจุดเริ่มต้นสามปีของสงครามโคลนนะครับถือเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่ครั้งแรกและการรบที่มีความดุเดือดมากแบบเจไดหลายคนและทหารทั้งกองทัพนะครับเข้ารบกับหุ่นดอยทั้งกองทัพใหญ่เหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายในศึกนี้นะครับฝ่ายขบวนการแบ่งแยกก็ได้พ่ายแพ้นะครับผม ต่อมาอันดับที่สามนะครับผมผมขอยกให้ Battle of Umbara นะครับหรือยุทธการที่ดาวอัมบาร่านะครับผมผมต้องขอบอกเลยนะครับว่า episode การรบที่อัมบาร่านะครับเป็นตอนที่สนุกและมีความดุเดือดมากผมอยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับได้ดูมากเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะภาพไว้นะครับว่ามันตอนที่เท่าไหร่ซีซั่นไหนนะครับผมก็โดยการรบที่ดาวอุมบาร่านะครับเป็นการรบของกองพันทหารโคลนสองกองพันนะครับได้แก่กองพันสองหนึ่งสองและกองพันห้าศูนย์หนึ่งนะครับผมได้บุกโจมตีฝ่ายขบวนการแบ่งแยกและชาวพื้นเมืองอุมบาร่าที่มีอาวุธครบมือ โดยกองพันที่ห้าศูนย์หนึ่งนะครับได้รบบนภาคพื้นดินโดยมีเป้าหมายตัดการส่งกำลังของชาวอัมบาร่าไปที่เมืองหลวงโดยที่ขณะนั้นกองพันสองหนึ่งสองนะครับจะรับหน้าที่ในการตีเมืองหลวงบอกเลยแล้วกันนะครับในการรบนี้ได้เห็นอะไรที่แบบดูดุเดือดมากๆเลยนะครับเช่นการรบของกองพันที่ห้าศูนย์หนึ่งแบบโหดๆเลยนะครับหรือจะเป็นการทรยศของนายพลเจไดนายพลปองเคลหรือจะเป็นการเสียสละชีวิตของฮาร์ดเคส หรือจะเป็นการที่เราได้เห็นการตายของแว็กเซอร์ จากการต่อสู้ที่เข้าใจผิดกันระหว่างกองพันที่ ห้าศูนย์หนึ่ง และกองพันที่ สองหนึ่งสอง นะครับ จากการปั่นหัวโดยนายพลเคล ต่อมาก็จะเป็นอันดับที่สองนะครับผม อันดับที่สองนั่นก็คือ Battle of Jedi Temple นะครับ หรือช่วงคำสั่งที่ หกสิบหก นั่นเองนะครับ เป็นช่วงที่เจไดนั้นถูกคุมกำเนิดนะครับ โดยกองพันที่ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ และอนาคินสกายวอล์กเกอร์ได้บุกปิดล้อมวิหารเจได โดยมีเป้าหมายในการยิงและฆ่าเจไดทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หรือแม้กระทั่งเจไดเด็กที่เป็นเยาวชนอายุไม่ถึง สิบแปด ถึงแม้เจไดเด็กคนนั้นจะเรียกอนาคินว่าอาจารย์ก็เหอะ อนาคินก็ปาดเรียบไม่สนลูกใคร อนาคินเองนี่ก็แบบ
ป่าเถื่อน ป่าเถื่อน หลอกลวงทรยศ
ต่อมาก็อันดับที่หนึ่งนะครับ ผมขอยกให้กับ Battle of Coruscant นะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าการรบนี้ถือเป็นการรบที่มีความดุเดือด และเป็นการรบที่มีความรุนแรงมากเลยนะครับ โดยการรบนี้ฝ่ายขบวนการแบ่งแยกนำโดยนายพลกีวัตนะครับ เปิดฉากจู่โจมครั้งใหญ่ ในการตีเมืองหลวงของสาธารณรัฐ โดยมีจุดประสงค์ที่จะลักพาตัวสมุหานายกชีพพาพาทีน กีวัตนะครับได้ทำการส่งกองทัพดอยทั้งหมดที่มี ในการมาบุกบนภาคพื้นดิน จนสามารถลักพาตัวสมุหานายกได้สำเร็จ และพาขึ้นยานเรือธงของฝ่ายขบวนการแบ่งแยก รบบนภาคพื้นดินดาวโคลซังยังดุเดือดไม่พอ มาดูการรบบนนอกดาวโคลซังกันครับ มีทั้งกองยานของสาธารณรัฐ และกองยานของฝ่ายขบวนการแบ่งแยก และมีเรือธงของทั้งสองฝ่ายมากกว่า ห้าสิบ ลำ ยานไฟเตอร์บินว่อนทั่วอวกาศ ยิงกันแบบไม่รู้ผลแพ้ผลชนะ เรียกได้ว่าเป็นสงครามที่ใหญ่ที่สุด และมีความดุเดือดมาก แต่สุดท้ายฝ่ายขบวนการแบ่งแยกก็ได้พ่ายแพ้ไป แถมยังเสียผู้นำฝ่ายขบวนการแบ่งแยกอย่างเขาดูกู ส่วนนายพลกีวัตก็ได้หนีและล่าถอยไปยังชายแดน โดยความสิ้นหวังที่จะต่อสู้ กีวัตนั้นจึงเปิดฉากการโจมตีอย่างรุนแรงในหมู่ดาวหลายแห่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทำความรู้จัก ห้า การรบที่ดุเดือดที่สุดนะครับ หากท่านผู้ชมท่านไหนคิดว่ามีการรบไหนที่ดุเดือดมากกว่านี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม